สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ คือวันสงกรานต์ จึงนำเพื่อนๆมาชมพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่วัดผาซ่อนแก้วกันค่ะ วันสงกรานต์ปีนี้นะคะ ตรงกับวันพุธที่ 13 เมษายน พศ 2565 ค่ะ ส่วนวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายนนะคะ Lula Channel จึงขอนำเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ถือเป็นมงคลแก่ชีวิตในวันสงกรานต์กันค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของวัดผาซ่อนแก้วนั้นนะคะ ทาง Lula Channel ก็ได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้ชมเป็นบางช่วงบางตอนไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมในส่วนของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ และบริเวณโดยรอบของวัดผาซ่อนแก้วกันค่ะ ซึ่งจะมีบางช่วงบางตอนที่ยังไม่ได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะคะ กว้างมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เหมาะที่จะมายืนชมวิว แล้วก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศสวยๆกันค่ะ ในส่วนของภูเขาด้านหน้าตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆจะมองเห็นสีขาวๆนั่นก็คือถนนหมายเลข 12 จากพิษณุโลกหล่มสักนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของเวิ้งภูเขาตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงของปลายฝนต้นหนาว เพื่อนๆจะได้สัมผัสกับบรรยากาศทะเลหมอกในจุดนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวชมวัดผาซ่อนแก้วกันนะคะ สำหรับวัดผาซ่อนแก้วนั้น ตั้งอยู่ที่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ บอกเลยว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเลยล่ะค่ะ ได้มาเที่ยวดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม แล้วก็ยังได้ทำบุญด้วยนะคะ ช่วงนี้ทางวัดเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยว ได้เข้าชมวัดผาซ่อนแก้วทุกวันค่ะ อยากจะขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เวลาที่เพื่อนๆจะมาที่วัดผาซ่อนแก้ว ขอแนะนำว่าให้มาในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันถึงบ่ายเนี่ย บอกเลยว่าต้องร้อนหน่อยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงของฤดูหนาว ก็จะถือว่ามาได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือเย็น เพราะอากาศที่เนี่ยจะเย็นสบายตลอดวันค่ะ ค่ะ เชิญเพื่อนๆรับชมกันให้จบม้วนไปเลยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ Thank you for watching my channel.